คลิปนี้มีคำพูดหยาบคายควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
ชิงหยก พกเก็บเสียงรุ่นทุเรศทุลังสนิม อู้ไอ้บ้านข้างหน้านี้มีชิ้นส่วนรีบไปเก็บเลยนะไอ้เหี้ยใกล้ด้วยใกล้มากๆ
มึงตอนกูเข้ามาตอนแรกอะกูกดแท็บไว้กูจะดูแผนที่ไม่ได้มันกลายเป็นเปิดปุ่มพูดคุยเว้ย ก็เลยแบบ
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยงง
ดอกมันใกล้มากจริงนะ สว่างวับแวบ
อ่ะเงียบๆไว้ก่อนถ้างั้นนะ ดูก่อนว่ามีคนเกิดข้างๆได้ปะ
หรือใช้
อืมค่อนข้างไกลไปได้
รู้ได้ไงว่าใกล้
ดูถนนที่มันออกจากแผนที่เข้ามา
รีบเก็บเลยเหี้ย โอ้โหข้างในมีป้าอะไรอยู่ก็ไม่รู้
นี่แหละมึงคราวก่อนที่กูตายคนเดียวกูตายแถวนี้แหละ โดนปลิงกัดตูดตาย
ว่าต้องยิงปิง ไอ้เหี้ยอยู่ไหนเนี่ยมันเก็บทีเดียวครบ3เลย
มันเจออ๋อมีตัวเดียวไงอยู่ตรงนี้เลยมึง
หวยเป็ด ทำเหรอจะทำเหรอ
ก็ทำก็ได้ มึงว่าไงอ่ะมึงก็ต้องทำแล้วแหละ เก็บเป็ดไว้นะ
คนอย่างนี้ตรงนี้คนอื่นจะรู้ไหมว่าตรงนี้
ไม่รู้เรารู้ไงคนอื่นไม่รู้จนกว่ามันจะเก็บหลักฐาน
ทำก็ทำทำไงวะ
มีค้อนไหม
โหยเหี้ยเสียดายอีกาหนึ่งกลุ่ม
ไอ้เหี้ยโอ้โห
มันรู้แล้วเนี่ยคนอื่น
ยิงเลยยิงเลย
ต้องยิงหน้ามันปะ ยกหนีหนีแป๊บ
นี่แหละ
แป๊บหนีแป๊บโหปืนกูกากมากปืนกูอะไรเนี่ย กูจะตายไหมวะ
ไอ้เหี้ยมันฟาดเอาฟาดเอา
โหเหี้ยมัน
มันปล่อยลวดหนามไอ้เหี้ย เหี้ยเอ้ย
แป๊บนึงหยก
ขอปาระเบิดยัดมันที
ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาไฟเผามันได้ไหม
ได้
โหแต่ว่าตรงนี้มีน้ำ แป๊บนึงกูลงไม่ได้เลยตรงนั้นไฟทางนั้น โหยหวนแท้ อ้าวเหี้ยกูดาวเลยตายแป๊บนึง
เอ้า มึงโดนตรงไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูโดนบอสตบเฉยๆ
งั้นกูทำให้มันเสร็จก่อน
จะตายแล้วเหี้ยบอส ไฟติดตัวมาเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยกระสุนกูหมด
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูเจออีป้า
โอ้ยเหี้ยอีป้าพึ่งมึงยิงป้าก่อน มึงยิงป้าก่อน เหี้ยจะเข้ายังไงเลือดไม่ไหล
กูก็เข้าไม่ได้เนี่ย
มึงทุบได้ไหมเอ้ยเลือดไหลเลือดไหลเลือดไหลอยู่ ทุบ
ไอ้เหี้ยไม่ได้ กระสุนก็เหลือ6 นัด มึงตายหน่อยเถอะ อีกนิดเดียว เออมึงตายหน่อยเถอะตายเถอะ ไอ้เหี้ยกระสุนกูหมด
ไอ้เหี้ยจะตายจะตายจะเลือด
เออเออ
อยู่ ยายา
เหลืออีกนัดเดียวอ่ะแค่นัดเดียว
พอก่อนพอก่อนหยุดพันก่อนเดี๋ยวมีคนมาเนี่ยมันขึ้นแล้วมัน regen ขึ้นมาละ reload reload
เหี้ยตายสักที โคโค่อยู่ไหนวะ
นู่นไงนู่นไง ขอบพระคุณค่ะ
อยู่ข้างในนะ นั่งเฝ้าเลย
เฮ้ย
อะไร
สัตว์คนเหรออ๋อกูออกมา
คนคน มันมีเสียงนะเว้ย
เหี้ยเอ้ย
กระสุนกูจะหมดต้องหากระสุน ฟังเสียงดูดิ
แป๊บนึงหยกขึ้นไปข้างบนตรงนี้ได้แต่ว่าไม่รู้มีอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวขึ้นไปดูว่ะ
เออขึ้นไปข้างบนไปอยู่ข้างบนก่อน เดี๋ยว
สุดเลยสินะ
กระสุนกูก็ไม่พร้อมเลย
โคโค่เสียงโคโค่เดินปะ
เออกูก็เดินอยู่กับโกโก้
ย่องกดย่อแล้วเดิน
บอสอยู่ตรงไหนวะหาไม่เจอ
อยู่หน้าประตู ฟังเสียงรอบ
กูมีอะไรสู้มันได้บ้างวะ ถ้ามีคนมานี่กูมีอะไรสู้มันได้
ๆเนี่ยบอสอยู่นี่ รีโหลดปะ
เดี๋ยวกูจะเอา กับดักแปะไว้หน้าประตูตรงนี้ให้หมดเลย
เออแปะเลย
ประตูเดิมที่เราเคยออกไม่ได้แล้วนะ
อือฮึ แต่กูหาทางออกข้างบนน่าจะ
แปะอีกแปะอีก เฮ้ยตรงนี้มีกล่องกระสุนหยก
ตรงไหน
ตรงนี้ลงมาข้างล่าง ไอ้เหี้ยเลือดไหล โอ้ย เห็นปะ
เห็นเห็น
กล่องยา อยู่ตรงนี้นะ หยกไม่มีอะไรเลยนอกจากปืนพกอันที่กากที่สุด ควยฟ้าผ่าแล้ว
นี่ เลือดเต็ม
ทางออกมันอยู่ตรงไหนวะ เอาออกเลยนะ
อืม
เราไม่สู้คนละ
ออกข้างบนได้ตรงนี้ได้
ได้ เดี๋ยวรอก่อนยังไม่ครบ โหมาแล้วว่ะ
เฮ้ย มีคนวิ่งนะ ข้างบนเหรอ
ไม่รู้
เดี๋ยวกูเก็บก่อนนะ อ๋อกูโดนรวบหนัง
กูเก็บอ่ะมึงเก็บอ่ะ
โอเคเช็คดิเช็คเช็ค
อ่ะ กูยังไม่เห็นนะ
ห้ามเลือดก่อน ห้ามเลือด
กูยังไม่เห็นกูยังไม่เห็นทำไมกูไม่เห็นวะ
กูก็ไม่เห็นเหมือนกันโอเค ออกเลย
งั้นหยกเก็บเรียบร้อยยังหยกเก็บยัง
โอ้ชิบหายเก็บแล้วเก็บแล้ว
แล้วหยกไปผ่านไปตรง กับดัก ไปเลยไปเลย นำออก
ไปทางล่างไหม ทางบนมันมีเสียงคน
ข้าง
เดินเดิน
แม่งไปเถอะข้างบนข้างบนใกล้กว่าข้างบนทรมานน้อยกว่านะหยก
นี่ทางนี้ แต่ ก็แต่มันมีเสียงอะกูกลัวคนดักไง
เราก็ใช้จิตวิญญาณเช็ค
อ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยวกูเช็คก่อนรอบหนึ่ง ไม่เห็นไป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 
เป็นไง โอเค โอเคไปทางนี้ งั้นออกให้สุดแมปออกให้ริมแมปก่อน ไอ้เหี้ยอีกาน้อยเก็บหนึ่งตัว หยกนั่นคนหรือผี
ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง
ผี ไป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  อีกาตัวนั้นอีกตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยว้าว
คนยิงไอ้เหี้ย โอเคตร
ไม่มียาปอดนะ
งยาวๆเลยตรงยาวๆเลย
โอเค
ตรงยาวๆไม่สนใจสิ่งอื่นใด ไม่น่าเชื่อว่าสองเด๋อเฮ้ยอีกตัวนึง ได้หนึ่ง โอ้ยแค่นี้ก็คุ้มแล้ว
เออ ก็มันใกล้ขนาดนี้เราไม่เอาก็ยังไงอยู่ใช่ไหมบอสน่ะ
ใช่
เช็คดิเช็คดิ
ยังไม่เห็น
โอเค
คือเราล่านสุ
เออเดินออกมา
ดแมปขนาดนี้ นั่นจะไม่รถมาโอเคไป
ใช่
ไปเร็ว ไม่สนใจหีสนใจแตกอะไรทั้งนั้น โดนลวดหนามควย ลวดหนามยังตามมาหลอน
เฮ้ย มีตรงนี้
รอดชีวิตให้ได้ก่อน
เห็น
อุ้ยเหี้ยยิง อย่ายุ่งกับมัน
มันยิง
11ละ11ละ
อยู่ที่เดิม
อุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยโอ้โห
อุ้ยเหี้ย
มึงกูบอกแล้วว่าตรงนี้ไม่โอเคมันอยู่ตรงรถไงมันเข้ามาในเขตไง
มึงมันอยู่ไหน กูจะชุบมึงทั้งที่กูจะตายก็ช่างแม่ง
ไม่ได้ไม่ได้ชุบไม่ได้เอาชุบเหรอ
หายกูขอโทษประโยค
โดนบล็อกไงออกไม่ได้
กูขอโทษประโยค
บอกแล้วว่าออกไม่ได้ตรงนี้
กูขอโทษอยู่
มันอยู่ตรงไหน
กูไม่เห็น
กูก็ไม่เห็นแล้วเนี่ย
ชุบหันมาชุบจะได้ชุบไปชุบมา ได้ปะวะ ถ้าชุบไม่ได้ก็
ไม่รู้มันยิงมึงจากไหนอะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย หยกข้างหลังปะ
ในป่าเหรอ
ไม่ใช่ในป่าด้านข้าง ด้านหลัง ควยเป็ด หยกถ้าหันมาชุบได้ชุบนะจะได้ชุบไปชุบมาชุบไปดูวับวับ โอ้โหเฮียกูขอโทษอุ้ยอ้าวกูยังไม่ตายเหรอเนี่ยเฮ้ยเอาต่อได้ไง
มันออกไปอะดิเอาชิบหาย
อุ้ยเฮียอะไรวะ
กูว่ากูต้องตาย
ทำไมมัน ยิงแต่กูหัวไอ้เฮีย หรือกูโผล่หัวไป
แย่งชุบได้อยู่เหรอ อาชิบหายอาชุบไปชุบมา
เอาย่อตัวย่อตัว
ทอง
ย่อตัวย่อตัวย่อตัวอ้าวยังยิงกูอีก
เอ้า โอ้เป็นเฮียอะไรเนี่ย
มันเฮีย
เหมือนมันเล่นกับเราแล้วอะไอ้เฮียเอ้ย ไอ้เฮียแล้วกูออกไม่ได้ ติด
ไอโยก
กูย้ายที่แล้วนะโคโค่กูไม่อยู่ตรงนั้นแล้วนะ
ไม่รู้กู16แล้วนะโยก
มันเข้ามามันเข้ามา
โอ้โหเฮียอยู่ข้างหลังกูอยู่ด้านหลังกู หันหน้าดูหันหน้าดู
เออมันเห็น มันมีหลายตี
โอ้เฮียกูขอโทษบ่าโยก ควยเป็ด
มันมีหลายตี้
มันอยู่ตรงแถวที่กูตายเลยเว้ย
ใช่แล้วอีกคนมันอยู่แถวนี้มันมีสองตี้ ไม่ดักตี้เดียว
ไอ้สัตว์
เพราะพอมึงยิงเสร็จยิงมึงเสร็จอะมันก็ยิงกันเองต่อ
โอ้ย
นี่ไงกูเจอ
ว้ายเหี้ยยิงกันเอง
ระหว่างนี้กูควรวิ่ง
เออมึงคนวิ่งแล้วไปที่อื่น รันแม่งเลยเฮีย <laughs> สมน้ำหน้าไอ้ควาย
Run motherfucker
รันแม่งเลยไปเร็ว run motherfucker เปลี่ยนเป็นมีดวิ่งไปเลยหยกเปลี่ยนเป็นมีดวิ่งหยก
เฮีย
เร็วสุด เร็วสุดแล้วหยก เร็วสุดแล้วหยกเลาะทุ่งไปเลยลูก
What the fuck
ทิ้งกูที่นั่นแหละลูกกูขอโทษกูผิดไปแล้ว
เหี้ย
รอดหรือเปล่าไอ้เหี้ย
บอกทางใกล้สุดนั่นแหละคือทางที่อันตรายที่สุด
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยกูก็นึกว่าแบบนี่ไงเดี๋ยวเราออกรีบออกรีบไปรีบไปรีบออกโอ้ยเหี้ย
มันยืนดักอยู่แล้ว อีกา
มึงยังจะห่วงอีกนะแต่ก็ยังดี ไอ้ขี้โยกมึงวิ่งถนนมึงเอาใจเอาจริงดิวิ่งเข้าป่าลูก อย่าอยู่ถนนลูกอยู่ไม่ได้แล้วโล่งขนาดนี้
มันยังยิงกันอยู่เลยเห็นปะ
เออปล่อยแม่งไป อย่างที่เป็น
<sighs> กูหัวใจจะวาย
อีกนะกูเป็นลมแป๊บเลยอะ
<laughs> ที่นี่มันมีแต่ปีศาจมึงแบ่งให้มันไปสักอันก็ได้
ไอ้ทิมไอ้ทิมอยู่ไหนไอ้ทิม
นั่นน่ะมันเอาไปแล้วชิบหาย
ปล่อยมันเอาไปเลย มึงออกได้หรือเปล่าไม่รู้
ก็ใช่อะดิกูออกได้หรือเปล่ามันวิ่งตามกูมาหรือเปล่ากูก็ยังไม่รู้เลย กูวิ่งไปแล้วแม่งวิ่งตามมานี่จบข่าวเลยมึง
ไม่รู้อ่ะ
มันดูได้ไงเพราะสายฟ้าอยู่ที่กูอันหนึ่ง ออกไปแล้ว อีดอกทองอีดอกทอง
จบ
<laughs> ทำไมมึงทำแบบนี้ <laughs> ไอ้พวกคนชั่ว
สัตว์
เหี้ย ทิ้งเพื่อนตายแล้วหนึ่ง
กูชุบขนาดนั้นกูวูบวาบวูบวาบอยู่อย่างนั้นไอ้เหี้ย
มันน่าจะฆ่าไอ้คนตายแล้วก็เก็บของมึงอะแล้วมันก็ออกเลยเพราะว่ากูวิ่งชิงด้วยมันก็คงไม่อยากอยู่ ถ้ามันมาเก็บอีกอันนึงก็ไม่ใช่แล้วมึงไม่มีมือแล้ว กูก็ว่าทำไมมันแปลกๆป่ะคือแบบสมมติถ้ากูชุบมึงแล้วกูควรจะโดนยิงซ้ำหรืออะไรหรือว่ามึงชุบกูกูควรจะโดนยิงซ้ำอะไรเงี้ยเข้าใจป่ะ
อืมอืมอืม
นี่แบบไอ้เหี้ยอ๋อมันมีอีกตีนึงมันมีสามตีตรงจุดนั้นสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา
ปรากฏว่า เหี้ยโคตรเหี้ย
ไม่เป็นไรกูได้ค่าหนึ่งกูสบายใจ
ไปเร็วๆรีบไป
เหี้ยเดี๋ยวกดผิด
รีบไปเดี๋ยวก็มีคนมารอมึงอีก
มึงใจเย็นมึงใจเย็นกูดูแผนที่อยู่
มึงชุบ อ๋อโอเคมึง จะบอกว่าชุบไม่ได้แล้วเอ้ยมึงเพิ่มเลือดหลอดนั้นไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปเพิ่มเอา
เออกูดูแผนที่อยู่
ใช้งาน แล้วกูเอาปืนแบบกากมากไปมากๆอ่ะ
ปืนพกเหรอ
กูสู้ใครไม่ได้เออกูเอาปืนพกเก็บเสียงแล้วก็ปืนลูกซองเหี้ยอะไรไม่รู้นัดเดียวติดขวานโคตรง่อยอ่ะ ไปยุ่งกับผีพอ ออกลูกออกท่องไว้ลูกออกน่ะได้ออกแล้วลูก ไอสัตว์ไม่ใช่ตุ่ม
ปอดกูแหกแล้วเนี่ยกูวิ่งหายใจปอดกูแหกแล้วเนี่ย
ตุ่ม เออเออเออตรงนั้นเลย ยิงธนูไล่ผีแม่งเลย ไปผีเหี้ยทั้งฝูง
เอา
อ้าวเหี้ยไม่ระเบิดอ้าวตายเอาตายตายเหมือนกันได้อยู่
อ่ะให้กูออกเถอะนะ
ไม่เห็นแล้วมึงไม่มีพลังแล้ว
เพราะไอ้นั่นมันออกไปแล้ว ไม่มันยังเห็นเอาไอ้ตัวที่มันเก็บสายฟ้าอีกคนนึงมันเอาไปแล้วนี่หว่า เฮียแล้วถ้าเกิดมันมาเหยียบแท่นอะเหมือนเราเหยียบแท่นนี้อยู่แล้วมันมาเหยียบแท่นสตาร์ทเหมือนเราอะไอ้เฮียคือทุกอย่าง stop <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ
มันไม่ให้เธอไปอ่ะ กูขอดูสเปซหน่อยตอนมันฆ่ากูเนี่ยคิววิวดิ
อยู่ในป่าปะ
ไหนวะแม่งเอาตรงไหนจริงโอ้โหแม่งคือเหลี่ยมแบบนิดเดียวจริงอ่ะเหลี่ยมแม่งนิดเดียวจริงขอให้ได้เหลี่ยมแม่งยิง อยู่บนถนน
บนถนนเลยเหรอ
มันยิงกลางกลาง
อ๋อไอ้ตรงม้าป่ะที่ยืนตรงม้าป่ะ
นะอยู่หลังม้าอยู่หลังรถม้า
เพราะกูยิงคนที่อยู่ตรงม้าได้แล้วกูเห็นเพื่อนมันซ้อนอยู่ในป่า แต่เพื่อนมันอะเล็งอีกคนอยู่
ควยเป็ดแม่ย้อย กูตายอีดอก back to menu
ไม่งั้นเราเป็นแซนด์วิชเลยนะเมื่อกี้
เฮียหยกบอกไม่ต้องชุบเรียบร้อยผัดกันไปผัดกันไปชุบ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 ปั๊บชุบชุบชุบ
เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย เกมนี้มันปีศาจ
ติดตาม live stream ได้ทาง Twitch TV FreedomYok